ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักแล้วก็เคารพทุกๆท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรา ก็เรียกได้ว่าฟอร์มแรงอย่างถึงขีดสุดเลยนะครับผมสำหรับทัพไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลภายใต้การคุมทีมของมิเกลอาร์เตต้านะครับโอ้โหยิงทีสองสามนัดแล้วนะครับยิงตะบันไส้แตกใส่คู่ต่อสู้เป็นว่าเล่นเลยนะครับผมและแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่มีภาษีดีกว่าชาวบ้านเขานะครับในนัดเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยดันไปสะดุดเสมอจ่าฝูงแดนใต้อย่างสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปอีกนะครับทำให้สามทีมลุ้นแชมป์ณเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลแมนซิตี้นะครับต่างเคี่ยวกล่ำกันในโค้งสุดท้ายกันอย่างหนักหน่วงกันเลยทีเดียวเลยครับผมสำหรับในการลุ้นแชมป์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทางด้านมิเกลอาร์เตต้านะครับผมกุนซือของอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์ปลุกใจลูกทีมถึงเป้าหมายในการคว้าแชมป์ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วล่ะครับผมหลังจากที่ทีมของพวกเขาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงฟอร์มแรงฟอร์มสุดยอดอันถึงขีดสุดนะครับโดยทัพปืนใหญ่นะครับผมทำผลงานได้โคตรจะยอดเยี่ยมไร้เทียมทานเลยนับตั้งแต่ขึ้นปี สองพันยี่สิบสี่ มานะครับด้วยการเก็บชัยชนะ ห้า เกมรวดในลีกนะครับผมโดยเกมล่าสุดบุกไปถล่มเบอร์ลี่แบบเหนือชั้นไปถึง ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับพร้อมทำไปถึง ยี่สิบเอ็ด ประตูกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าแนวรุกเนี่ยโคตรโหดเลยนะครับและยังทำคะแนนไล่จี้หงแดงลิเวอร์พูลเหลือเพียง สอง แต้ม สอง คะแนนเท่านั้นนะครับโดยมิเกลอาร์เตต้านะครับผมเฮดโค้ชใหญ่ของทีมไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับผมก็ได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมว่าในตอนนี้สิ่งที่เราทำได้คือชนะในเกมของเราและหลังจากชัยชนะนอกบ้านสุดสำคัญใน สอง นัดเรายังมีเกมหนึ่งที่ยากมากในแชมเปี้ยนลีกก็คือการได้พบกันกับ เอฟ ซี ปอร์โตทีมดังทีมดีจากโปรตุเกสผมหวังว่าเราจะทำมันได้ในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะเรามาอยู่ในจุดนี้แล้วแต่มันคือความคงเส้นคงวาของทีมคุณจะได้เห็นถึงมาตรฐานของทีมอื่นๆด้วยและเราต้องการมันแน่นอนที่สุดก็นี่แหละครับผมคือการให้สัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้าหลังเกมที่อาร์เซนอลนั้นถล่มเบอร์ลี่ไปแบบขาดลอยนะครับโดยทั้งนี้นะครับอาร์เซนอลจะลงสนามในเกมนัดถัดไปในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับที่จะบุกไปเยือน เอฟ ซี ปอร์โตในนัดแรกในกลางสัปดาห์นี้นะครับผมก็ถือว่าเป็นงานที่ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ปอร์โตก็เล่นได้โคตรดีเลยในบ้านนะครับก็ต้องมารอติดตามกันยาวๆนะครับผมสำหรับฟอร์มแรงเหลือเกินในพรีเมียร์ลีกของอาร์เซนอลณเวลานี้นะครับว่าพวกเขาแล้วสุดท้ายนั้นจะไปจบอันดับที่เท่าไหร่ในศึกพรีเมียร์ลีกและปีนี้นะครับพวกเขาจะสามารถไปถึงฝั่งฝันนั่นก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่เนี่ยก็ต้องมารอติดตามนะครับเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยก็เยอะแยะมากมายเหลือเกินนะครับไม่ว่าจะเป็นหงแดงลิเวอร์พูลของปีสุดท้ายของเยเกนคล็อปแล้วครับยังไงเขาก็หมายมั่นปั้นมือที่จะเอาอยู่แล้วแหละครับผมไหนจะแชมป์เก่าอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ปีที่แล้วนะครับก็แซงอาร์เซนอลในช่วงโค้งสุดท้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไปนะครับผมก็ต้องรอดูความคงเส้นคงวาเหมือนที่อาร์เตต้าบอกไว้แล้วครับว่าเขานั้นจะทำได้ดีกว่าปีที่แล้วหรือไม่นะครับเอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการรายงานข่าวสารประจำวันก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับรวดเร็วกระชับฉับไวไม่ยืดเยื้อก็ต้อง São Paulo ฟุตบอลที่สวยงามของเรานี่แหละครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ